สอง
เฮ้ยจ้ะ
ไม่เอา
หนึ่งอัดเลย
ไม่เอาแล้วนิ้วมันไม่มีแรงกดปุ่ม
เปียไป
ลูกครับกระโดดครับกระโดดครับ อ่าไปครับ
อย่าไปกลัวช่องเรามีผีไทเทเนียมอ่ะฉะนั้นถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราจะเอาไทเทเนียมเข้าไปชนมัน
พี่ซิวดูกายกรรมผมด้วยพี่ซิว
มันมีห้องสำหรับเล่นคนเดียวด้วยเหรอลอยลอยเข้าอันนี้พี่เปิดเสียงได้ยังไง
เอาเป็นขาเป็นขา
เปิดเสียงได้นะ
ไม่เป็นไร
โอ้ my god แค่รูปโหลดพี่ก็รับไม่ได้
ผีเว้ยพี่แต่ว่าตอนผมเล่นอะไอ้กายเอ่อผมกับกายกายอะมันตั้งชื่อให้อะไรรู้ป่ะตั้งชื่อว่าเดนทิสเต้พี่ จากนั้นก็ถามว่าคุณใช้ยาสีฟันอะไร
เดนทิสเต้พอแล้ว
แล้วพี่พี่เล่นเราด้วยพี่เล่นผมยังหกสิบหกเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
โอ้ยในเก้าหกฮอยังไม่ฮอยังไม่ถูกสร้างเลยพี่นี่คือการนี่คือนี่คือเหตุการณ์ที่เรียกว่า time paradox เลยแล้วพี่รู้จักพี่ซิวเดี๋ยวลงมาพี่ก็เจอคนอื่นเองกันแหละ
เดี๋ยวมัน What the fuck เดี๋ยวมันก็มาพี่ซิว
โอเคมอสเดี๋ยวเราเจอกันมอสเดี๋ยวโอเค
เอ้ามากันแล้วเหรอ
ทำไมมีคนบางส่วนรออยู่ด้านบน
ปกติ
เอาเอาแล้วมอส
โอ้ผีผีอยากตั้งดาวแล้วอะไรน่ะด้านพวกแกน่าโกงกับผีอีกอะ
เอาพี่รอผมด้วยดิพี่ไม่รอผมเลย
จริงเนี่ยพวกแกน่าโกงกับผีอีก
ไม่ไหว
น่ากลัว
รอเท่เขา
พอแล้วแสบตา
โอ้ย
ไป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 โอ้ยแต่พี่วันนี้ขนาดไม่เปิดขีดเดียวเสียงมันยังดังเลยอะลดเสียงอีกได้ไหม
อ่าผมแหลกมากเลยตอนนี้รู้ป่ะ
ได้พี่ได้ได้ได้ลดเสียง
ไม่นี่มันหนึ่งหนึ่งขีดแล้วเนี่ย
แต่ผมแนะนำว่าพี่เพราะเพราะให้พี่เปิดเสียงอะเพราะว่าถ้าผีมาเสียงเสียงมันจะมีเสียงเพลงขึ้นอะ
มันมี stamina ไหมถามก่อนเลยพี่วิ่งได้ตลอดเวลา
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มีแบตไม่มี
โอ้งั้นก็ดีกว่า mimic นะสิ
ซึ่งมันหมายความว่ายังไงรู้ไหมพี่มันหมายความว่าผีมันสามารถวิ่งไล่ตามเราได้ตลอดเวลา
แล้ววิ่งเร็วกว่าคนด้วย
โอ้มืดจังเลยค่ะ
นี่เป็นหน้าถ้ำไปไป
พี่เล่นขาเราเลยครับพี่เล่นขาเราเลยครับพี่เล่นขา
น้องจำได้ว่ามันมันไม่มีหรอก stamina แต่มันมี
เฮ้ยพี่เดี๋ยว
นี่นี่นี่ทุกคนนี่ทุกคน
พี่พี่พี่เริ่มทำใจไม่ได้แล้ว
พี่ซิวกลัวอะไรนี่มันก็นี่มันแค่
ไม่มีอะไรต้องกลัวมันก็แค่เขาวงกต
ไม่มีอะไรต้องกลัวพี่ซิว
ไม่กลัวพี่ซิว
ทำไมพวกเราวิ่งแจนเลยอ่ะ
เอาพี่
ใครตามหลังพี่อยู่ปะเฟิร์ส
ผมเองพี่ไม่ต้องกลัวผมเอง
อ่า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 
ผมโอเคที่รักพี่ว่าพี่กลัวหลังพี่มากกว่าแล้วตอนนี้
ผมอยู่คนเดียว
นี่นี่นี่
พี่ซิวผมแนะนำว่า
พี่ซิวพี่ซิวนี่นี่นี่พี่ซิวเดี๋ยวดูผมเลยมอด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 หยุดมอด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 หยุดลงก่อนให้พี่ซิวดู
เราเราให้
พี่ซิวดูนะพี่ซิวดูนะ
ดูดูอยู่
วิธีการเข้านี้เข้าปกติไม่ได้ใช่ไหมตีซิกตี้เข้าเงียบ
พี่พี่ละปวดใจเลยเฮ้ยพี่ออกไปไม่ได้หัวพี่ติด
ลูกเปิดประตูนี้พี่ซิวมาเปิดประตูนี้มาพี่ซิว
พี่เปิดดิ
พี่ซิวเปิดเลยเปิดเลย
พี่ซิวยา
พี่ซิวเปิดสิ
เปิดเลย
ไม่เอาได้เลย
เปิดพี่
เปิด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 
เปิดพี่ซิวเปิดเปิด
เปิดพี่ซิวเปิด
เปิดได้เลยพี่
เดี๋ยว
ยินดีต้อนรับสู่
พี่ซิวยินดีต้อนรับเปิดได้เลย
พี่กลัวพี่กลัวพี่
ลงดีกว่า
พี่
พี่ซิวเนี่ยพี่ซิวเนี่ยพี่ซิวเนี่ยเปิดเลยเอ้ย
อ่าเอางี้นะพี่ซิว
พี่ซิวพี่ซิว
เปิดแล้วถอยหลังถอยหลัง
พี่ซิวพี่ซิวเข้าไปพี่ซิวเข้าไปพี่ซิวเข้าไป
ถอยหลังถอยหลังพี่ซิวเตรียมตัวนะอย่าอย่าอย่านั่นแหละ
ทำไม ทำไมไฟฉายมัน flickering
พี่เร็วพี่ซิว
ไปไหนอะ
เกี่ยววะ
ไม่แอบก็ได้
ก็บอกว่าหนี
ผมโดนทิ้ง
ใครก็ได้ไปยาลา
ลิงไม่นะไม่อย่าบอกเขาไอ้ยายนี่
โล
เชียร์แล้วดิโบ
มาละ
พี่ซิวอย่าไป
มีคนตายอ๋อไอตัวอะไร
ผีมาแล้วผีมาแล้วผีมาแล้ว
พี่ซิวไปเลยไปเลยไปไปละ
ผีมาแล้วผีมาแล้ว
ปิดประตู
หน้ามันอยู่เหมือนไฟในเอสเฟดี้เวอร์ชันไปยิมมาหน้ามันเหมือนเฟ
อย่าลาดิโม
แล้วแล้วครับต่อ
ไม่ยังเลย
อะไร
โอ้คือเราอ๋อคือเราเปิดปิดประตูได้เหรอ
ใช่ไอ้มอสมาปิดประตูอัดหน้าผมพี่ซิว
ปิดประตูสิตะกี้จะรออะไรอยู่
ไม่เดี๋ยวผีเปิดประตูเองได้พี่
แล้วพี่ทำไงอ่ะ
ตายแอบไปตู้ล็อกเกอร์พี่ซิว
ก็หล บตามหลุมอะพี่พี่ซิวมันจะมีหลุมบาง
ไอ้มอสอย่าปิดประตูสิมอส
ผีมันไม่ฉลาดพอที่จะโก้เหมือนพี่แต่มันผีมันฉลาดพอที่จะเปิดประตูได้
มอสมอสมอส
ใช่พี่ซิวใช่
มันมันจะมีจุดที่นั่งยองเพื่อหลบผีได้พี่
พี่เฟิร์นก็มา
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้พี่
ไม่เอาแล้วพี่จะอยู่ในห้องนี้ตลอดกาล
แค่พะส้น
กี้มันไปยังเอาไปเสียงมันเฮอเลอร์จัง
เกี่ยว
ว่าพี่ซิวมันมันอยู่หน้าตู้พี่ซิวอะไปละ
ใช่เหรอ
คือพี่ซิว
มันไม่
ทำไมมันดัง
ไหน
ไก่ไก่
มันออกมาแล้วพี่ซิวไปไปไปวิ่ง
พี่ซิวมันไม่มีพี่มันไม่มีอะไรต้องกลัวพี่เชื่อน้อง
เอ้ยมาแล้วมาแล้วพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นมาแล้วพี่เฟิร์น
ทำไมทุกคนดูอาการหนักมาก
โอ้
พี่เล่นสองนี้ไปเลย
พี่ซิวพี่ตามตาย
ไม่นะกาย
ยังกี้ที่มันยังวิ่งช้านะนั่นน่ะ
โอ้ผีนะพี่เล่นพี่นายกูกับผีนั่นหน้าพี่
ได้แล้วกดแล้ว
อ๋อคอกี้อยู่ขวานอยู่ขวานคอกี้อยู่ขวาน
คนทรยศ
ทำไมฝันผีเนี่ย
พี่พูดพี่ไม่ไหวแล้วพี่เอาพี่จะตายตรงนี้เลย
พี่ซิวผมมีขวานพี่ไม่เป็นไรเราจำหน้าผีได้
ใช่เหรอ
ตายตาย
ที่ไหนนะพี่
โทรตามงานเว็บหนึ่งว่า
หน้ากูผีนะพี่
ฮะทำไมวะ
เออห้องนี้พี่ห้องนี้พี่ยังไม่เคยเข้ามาเลยคี
อ่าห้องนี้ต้องเปิดตู้หา
ทำไมวะมอสมีอะไร
อะไรคือหนึ่งทับสอง
ทำไมถึงบอกโชคดี
มามามาพี่พี่
อ่าเลขข้างหน้าคือลำดับเลขข้างหลังคือโค้ดใช่แล้วเนาะ
มันมาแล้วพี่ไปอยู่แล้ว
เอ้าเอ้า
พี่พี่ซิวเสียงหายเลยพี่ซิลลูกเนี่ยแหละพี่ซิลมันคือพลังของมิตรภาพพี่ซิล
โอ้
ไม่ใช่เราปิดประตูใส่หน้าพี่
โอเคโอเคทุกคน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 กลับที่ลิฟต์ทุกคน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 กลับที่ลิฟต์
ผมที่ไม่รู้ลิฟต์อยู่ไหน
อ๋อเปิดเปิดลิฟต์ได้เลย
reset เลย
ได้เลยมันเดี๋ยวมัน
reset เลย reset เลย reset เลย
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
เปิดประตู
ใช่
ใช่เร็วจังไปไป
ไปละไปละไม่อยู่ละไม่อยู่ละไม่อยู่ละไปละกดละ
อ่าผม reset แล้วอยู่แรกสุดเลยที่แรกสุดเลย
อ๋อให้ reset ใช่ไหม
เออไม่เป็น
ลิฟต์ยังใช้ไม่ได้พี่เลน
ใช้ไม่ได้
ได้เดี๋ยวพี่หมอว่า
อ๋อเราแค่เราแค่ unlock room เราแค่ unlock room เฉยๆใครอ่า
มัน อี วันไม่เล่นลิฟต์
เราให้ no power เอ้าใครใครใครกดปิดครับเอ้าใคร
พี่อยู่ที่ลิฟต์แล้วเราเราไงต่อ
power อยู่ไหนอะ
อ๋อ no power
เรายังไม่ได้ตัด power ไปเลยพี่
เออ
โอ้พี่เจ็บคอแล้วเนี่ยแสบคอมากๆเลยตอนเนี้ย
ไอ้พี่ซิวอย่าตะโกนมากสิพี่
เฮ้ย
ทำไมมัน no power
นั่นดิทำไม
พลังงานพลังงาน
เอาอะ
Door has no power อ๋อนี่ไงใครไปสับลิฟต์อ่ะเนี่ยใครไปสับอ่ะเดี๋ยวนะ
อ๋อ
What
เราต้องเราต้องสับลงหรือเปล่าหรือเราต้องยกขึ้น
A door has no power
ใครใครใครปิดประตูโรงพยาบาลเนี่ย
มอสด้านไหนทำอะไรบ้างนะ
ไอ้มอสมอสลองลองเราไปฝับห้องฝับห้องท่อข้างในดิ
ท่อไหนไปสองท่อ
ว่าไปสับห้องท่อข้างในหน่อยดิ
สมมติท่อไหน
ไอ้ไอ้ห้องห้องที่มันมีท่อเยอะๆไม่ใช่ห้องห้องแรกอะห้องสองอะ
ท่อฟ้าท่อเขียว
แล้วมันเอาทางเข้ามา no power เนี่ยนะอย่างเงี้ยเข้าไปไม่ได้แล้วดิ
เล่นใหม่
ไปตายมอสข้างใน
เกมบ้าก่อนหรืออะไร
สับสับ
ให้ได้อะไรอะไร
คือมอต้องมอต้องห้ามตายถูกปะเมนทุกคนจะโดน reset กันหมด
หา
ไม่ไม่เราจะปักกันอยู่ที่นี่ตลอดไป
จะ no power นะ
ถ้าไม่ควรจะเป็น
มัน
โอเคพี่ได้เวลาทำสติก่อนตอนนี้พี่ใจเต้นแรงมากเลยขอนั่งสมาธิ
นี่ตัวแรกชิวๆนะพี่พี่ซิว
ตัวแรกชิวๆนะพี่ตัวแรกชิวๆนะเราไปที่ elevator โอเคโอเคดีมากมอสดีมากดีมากดีมาก
ไปลิฟต์เลยพี่ไปลิฟต์
ทุกคนทุกคนไปที่ลิฟต์เลย
thank you มากมอสขอบคุณการเสียสละ
อยู่รับอยู่ละไปละไปละชิงก่อนละ
โอ้โอ้ผมมาแล้วผมมาแล้วผมกลับมาแล้ว
เฮ้ยตกใจหน้าเฟิร์สดักกว่าอีกเมื่อกี้หันไปมันตัวสั่นๆมีแสงยิงขึ้นมา
ขึ้นมา
ทำไมทุกคนดูตัวสูงๆไง
ไม่พี่
ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
สั่นไงพี่ลิฟต์มันสั่น
มันลอยพี่เกมมัน delay
เอา part หนึ่งจบเร็วขนาดนี้เลยอ่ะ
ต่อด้วย part สองเลย
โอ้
พวกเราพวกเราเท
part สองนี่แหละของเริ่มของจริงแล้วพี่
part สองนาทีเลยพี่ซิว welcome
ใช่พี่ซิวพี่ซิวระวังนะถ้าไฟดับแสดงว่าผีตรงนั้นโอเคซิลรูเปิดแล้ว
โอ้พี่เฟิร์ส
speedrun น่ะ
เฟิร์สใจ
ร้อนแรงมากเลยพี่เฟิร์ส
หมอระวังนะไฟดับวิ่งนะ
เฟิร์สใจกล้าจุ่มเมื่อกี้เฟิร์สหยิบอะไรมา
ผมแหลกอะผมแหลกต้อง
เมทันพี่
มาเนี่ย
เขาจริงเมทัน
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
การ์ดเปิดไฟเอ้ยเปิด power เปิด power
เปิดทั้งหมดเลยเปิดทั้งหมดเลย
โอเค
ไม่นะทำไมมันต้องเป็นห้อง
โอเคกูลงไป disable ละ
ไม่ดับหรอกกี้
มาที่
เนี่ยอันนี้ดาบอันนี้ดาบ
ดับดับดับ
วิ่งสิครับรออะไรพี่มา
โอ้ชิตตัดตัด
ลากผีมาเลยพี่เฟิร์สไปแล้วไม่ไป
อ้าวพี่ซิวโดนผีพี่ซิวโดนผีแบบไป
ผมพี่แบบแหลกๆไป
พี่ซิวผีมาสองน่ารักนะลองลองเข้าไปทักทาย
ทำไมกายเลื่อนรถขนาดนี้
ไม่ทำไมพี่ซิวเลื่อนรถขนาดนั้น
อ่าต้องไปที่
อุ้ยไม่เอา
ventilation เนี่ยเปิดไม่ได้ ventilation เปิดไม่ได้ต้องมีคีย์การ์ดก่อนถ้าจำไม่ผิดคีย์การ์ดมันจะได้จากห้องอ่าห้องอัปเกรดคีย์การ์ดนะ
ห้องฝั่งขวา
อ่าตอนนี้ตอนนี้เซลล์รู้เปิดว่านั้น
มันอยู่มันมีใครทำพิธีกรรมเฮ้ยนั่นมันเสียงผีฟาสโบชัดๆเลย
มานี่ไง
เนี่ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
อันแรก
เอาคีย์การ์ดมาคีย์การ์ดคีย์การ์ดคีย์การ์ด
พี่ต้องกดเองเลยไหม
จากคนอื่นอีกแล้วอ่ะ
คีย์การ์ดนั่นไหนอะ
คาบแล้วคาบแล้วได้การแล้วได้การแล้ว
คีย์การ์ดแล้วคีย์การ์ด
อ่าทุกคนได้คีย์การ์ดแล้ว
ไม่คนเดียว
ไปดับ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 วิ่งเลยวิ่ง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 
อาบิวพี่
เขา safe room
อ๋อคือคือเราต้องเข้าแสงใช่ไหมแล้วทำไมทีไฟฉายเรามันไม่กลัว เมื่อกี้มีผีเข้ามาด้วยอ่ะเขาหน้าตามีรอยตะปุ่ม
ถ้าไฟดับแสดงว่าผีมาไหมพี่ตัว
ตัว
safe room เป็นเทียนไง
อ๋อ
อันนี้ thermal อันนี้ thermal พันเข้าไม่ได้อ่าเราสามารถเข้า ventilation ventilation
เดี๋ยวคนไม่หิวข้าว
เรนพี่เก็บพลังงานหน่อยพี่เรนเก็บพลังงานสีม่วงๆยัง
เออ
ว่าไง
ventilation ventilation
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยอะไรคำผ่านมาเลยเฟิร์สแกไม่เห็นเมื่อกี้
ผีตอนฉันมาทำไมฉันไม่เจอคะ
นี่ kitchen
เฟิร์สเมื่อกี้มันมีอ่ะ
มันไม่มันไม่อยู่ในห้องพี่ซิวมันไม่มีอะไรต้อง
ซิวใจเย็นพี่ซิวใจเย็น
เห็นมันคานเหรอ
อ่าหนังสือเก็บได้นะพี่หนังสือเก็บได้นะเพื่ออ่านเป็นแบบ story พี่
หนังสือคือ story
ตอนนี้พี่ตอนนี้พี่ story ไม่ไหวแล้วเมื่อกี้พี่เห็นเจอคานแบบอุ้ยตกใจดักอยู่
อ่าอันนี้อันนี้ต้องไปทางนี้
โอ้ไฟดับไฟดับนี่
เออผีเนี่ยมันแทน
พวกเราดีโคตรขี้โกงเลยวิ่งในท่อได้
ก็กดคนลุกลุกขึ้นมา
หนังสือหนังสือพี่ซิวเก็บได้หนังสือพี่ซิวเก็บได้
เก็บครับเก็บ
มันมีเสียงดังตึงอ่ะ
ใช่พี่ซิวกด J แล้วก็ไปที่ collected info เพื่ออ่านหนังสือ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาห้องแสงให้พี่ก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยอ่านในนั้น
อันนี้อันนี้ไฟดับถาวรพี่อันนี้ไฟดับถาวรอันนี้
ไฟดับถาวรดีนะ
มันไม่มีผีพี่
เอ้ามันจะเป็นต้องปิดประตูด้วยเหรอ
ไม่ต้องปิดก็ได้
ก็ดีครับ
อันนี้ไฟดับถาวรพี่สามารถวิ่งไปได้เลย
มันบอกว่ามีข่าวเรื่องเกี่ยวกับการตายที่เกิดจากการติดเชื้อเหรอ
ไอติดเชื้อ
น้องคิดว่าไอตัวที่พี่บอกน่าจะหมายถึงไอตัว
ว่าแต่พี่ว่าแต่พี่จะเปิด hallway ยังอ่ะ
ยังยังยังเปิดไม่ได้
เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้วอะ
ตอเลสตอเลส
ขอให้พี่โชคดี
ไปไหนกันหมดแล้วอะ
ลงไป
ขอให้พี่โชคดีพี่
ใครอันตราย
เฮ้ย
หมอ
อยู่ไหน
ว่า
อยู่ไหนกันแล้วอะ
อยู่ใน storage พี่
ยืนอยู่อย่างเงี้ยแหละผมทำงาน
ไม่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 เมื่อกี้พี่เห็นเสียงดังเปรี้ย
เปรี้ย
พีคอนเทนเนอร์ เดี๋ยวสับเดี๋ยวเดี๋ยวสับพลังงานให้
มิพี่คิดไปไหมพี่ชอบเห็นมันเห็นอะไรดำๆแวบๆข้างๆตาพี่ตลอดเลย
โอเคประตูสีเหลืองแล้วไปเรียนประตูสีเหลืองแล้วล่ะ
มันคืออาการ
ไม่ไม่
สีม่วงพลังงานหมอจะปิดดิ
มันดำมันดำๆแค่แวบเดียวหลายรอบมาก
ปรับปรับพลังงานเลยก็ได้นะ
ยังไงอะ
เก็บเก็บเก็บหินไปละ
หมอเราจะสับทำไมเนี่ย
เปิดวิ่งโคตรเชี่ยวชาญอ่ะโอ้ให้บรรลุซะบ้างพี่เห็นดำๆอยู่นะ
ไม่ไม่ทุกคนรอรอพี่ซื้อเปิดฮอลเวย์แล้วตอนนี้
แค่พอสว่างผีมันก็เท่านั้นเลยใช่ไหม
พี่พี่ซิวผมจะบอกว่ามันปิดบางโซนนะเกมนี้ผมโดนไปแล้วตาย
อ๋อฮอลเวย์นี่มันอยู่ไหนอ่ะ
จบแล้ว
ฉันจำไม่ได้โอ้ย
เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สอุ้ยเฟิร์ส spin เลยเมื่อกี้ เฟิร์สเมื่อกี้เฟิร์สโดนอะไรอ่ะ
เกลียดผี
เมื่อกี้เมื่อกี้เฟิร์ส spin เลยเว้ยเมื่อกี้เฟิร์ส spin เลยอ่ะ มันบังคับไอ้เฟิร์สกันนะ เมื่อกี้พี่
เฟิร์สเปิด hallway เฟิร์สให้พี่ให้พี่คิวเปิดพี่
เปิดเปิด hallway ทำไม
โอ้จบเลยไม่หนุกเลย
โอ้ไม่หนุกเลยเปิดอะโอ้ทำไมบรรยากาศเนี่ยโอ้
พี่เห็นเต็มตาอยู่ไม่ต้องซีเรียส
เดี๋ยวเนียบที่ลุ้นบนฝ่าร้อยหกสิบองศา
เอาเร็วเหรอ
battery station อ่า bucket ต้อง bucket
เอาจริงห้องนี้สวยนะพี่ว่า
เติมยังไม่ได้เติมน้ำใช่ปะ
เดี๋ยวมันแปลว่ามีคนหนึ่งมาอยู่มาอยู่กับชน แล้วแล้วใครจะมารับฉัน
เฟิร์สมาเร็ว
พี่เฟิร์สก็ขนขึ้นมาเองสิ
เฟิร์สเสียงมันโคตรน่ากลัวเลย
ไปแล้วนะไม่มาไปแล้วนะ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยทุกคนไปก่อนเลย
เดี๋ยว
เฟิร์สวิ่งมาเร็ว
ว่างแล้วไปเรียนผมเกียร์มินิเกม
ทำไมก็เล่นตัวกระพริบอย่างนั้นน่ะ
เงามัน bug นิดนึง เงา bug นิดนึง
อ๋อ
ไปเรียนพี่ไปเรียนผมเกียร์มินิเกมมาแล้วไปได้เลย
โอเค crystal plant crystal plant เอ่อเข้ามาละ
เฮ้ยพอเงาบังแล้วพี่นึกว่ามันมีเหมือนอะไรดำๆยืนกับพี่ตลอดเวลา
หรือยังอ่ะพี่เฟิร์สเติมแล้วนี่
เติมแล้วเติมแล้วเหลือไปเอาอะไรไม่รู้
กดกดคีย์การ์ดหรือยัง
เกียร์ไม่ได้เกมอ่ะด้านหน้าได้ยินเสียง
โอเค
อ๋อเนี่ยมันใช้ของทางสเตนทำคีย์การ์ดแม็กคีย์การ์ดเหรอ Open Red Door
สีแดง
แล้วทางสเตนอยู่ในไหน
พี่ซิวจะมาดูไหมพี่
ใช่เออต้องให้ต้องให้ไปซื้อไปดูต้องให้ไปซื้อไปดู
ดูอะไรอ่ะ
สวัสดี
ไม่ดูได้ไหม
ไม่ไม่ไม่มีผีพี่ตรงนี้ปลอดภัย
อยู่ในห้องไหนนะอยู่ในห้องไหนนะ
เอ่อไปต่อออกออกจากลิฟต์เลี้ยวขวาพี่มันมีประตูสีเหลืองอยู่ผมเปิดมาแล้ว
รู้สึกไม่ไว้ใจยังไงไม่รู้
ทุกคนไว้ใจได้พี่ซิวเชื่อ
ไม่ใช่ thermal plant ดิ
ไม่พี่เดินออกมาเลี้ยวขวาสมมติถ้าหันหน้าจากลิฟต์ไปเลย
นี่ท่อมันเนี่ยอ๋อมันให้ disable
งั้นพี่ซิวงั้นเดี๋ยวทุกคน reset ตัวก่อนนะ
เก็บก่อนรอพี่ซิว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก่อนไปก่อนพี่เฟิร์สบอกไม่รอแล้วนะ
เอาไปลั่น
split point อันนี้ split point
เฮ้ยมันอยู่เหมือนถ้ำตอนที่ไปเล่น Subnautica เลยอะ
โอ้ยถ้ำตอนที่เล่นซับ
โอ้โหกำแพงไทเทเนียมโอ้เฟิร์ส
มามาไกลเดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่ทำให้
เพื่อนผมเองเนี่ยเต็มห้องเลย
เพื่อนผมเองเต็มห้องไทเทเนียม
เพื่อนโดนฆ่ามาใช้งาน
เต็มห้อง
ไม่ได้ไม่ได้เป็น
ไกล
แล้วมันเล่นยังไง
เดี๋ยวพี่ทำให้เอาไป
เออต้องกดบนบันไดพี่ซิว
ตอนนี้จะเป็นตอนนี้จะเป็นแผนควบคุมพี่เราต้องมีคนกดให้มันขึ้นไป
แล้ว กดเป็นบันไดพี่ซิวเห็นตรงนี้ไหมมันจะออกมาแบบ
อ๋ออ๋อพอนึกออกพอนึกออก
แต่มันออกมาแบบเบี้ยวนะ
พี่ซิวจะเล่นไหมล่ะ
ลองดูก็ได้ไหม
อ่ะต้องเป็นขั้นบันไดนะพี่
เฮ้ยพี่ซิวเอาเอาเออเอาอันที่สองเออนั่นแหละพี่ซิวผมไปได้ละผมไปได้ละ
เอาเอาเอา
เอาพี่ซิว
พี่ซิว
แค่นี้ก็ไปได้แล้วเหรอไม่เอาที่สี่ก่อนบน
ปากกัวได้ปากกัวได้พี่
แล้วทำไมบางคนเขายังหล่น
ไปเอาแล้วไปเลยไปเลยกลับ
ได้ละ
อันนี้อันนี้คือทางสเตนปะที่เรามาเอา
ใช่ทางสเตน
อ๋อ
จะทางสเตนเนี่ยเราสาเราสามารถเอาไปเอาคีย์การ์ดก็ได้เอาคีย์การ์ดได้พี่
ไฟดับ
เฮ้ยมันไม่มีอะไรข้างหลังจริงๆใช่ไหม
ไม่มีพี่ตรงนี้ไฟตลอดเวลาตัวนี้ไฟติดตลอดเวลาพี่ซิว
อยู่ตรงสี่แยก
พี่พี่ตลกเฟิร์สเมื่อกี้อะเมาบินอุ้ยหมอไม่ได้เจอกันนะหมอหมอหมอแหลกมากหมอ slow life
เออนั่นเลยพี่ผมเลยยืนอยู่กับที่บ่อย
เสร็จละให้ให้พี่ฟิวมานี่กดกดนี้กดนี้
เปิดเปิดเปิดพี่ซิว
กันแล้ว
โอเคพี่ซิวขึ้นมาเลย
ไปเลย
โอ้มัน warp เลยอะเอ้าจบแล้วเหรอ
ใช่
พี่ยังไม่พี่ยังไม่เห็นผี part สอง
speedrun ก็ speedrun กันอย่างเงี้ยคงไม่จบเลยวะ
โอเคจบแล้วสำหรับ part หนึ่งบวก part สองถ้าเกิดว่าใครอยากดู part สามก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยจ้ะคือตอนนี้เจ็บคอมากแต่ว่ามันมันก็ถือว่าดีนะ part สองเพราะพี่ไม่เห็นผีเลยแต่ว่ามันก็เอิมนั่นแหละ <laughs> มันก็หวาดเสียวดีไงมันผีปิดไฟเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อไปต่อไปต่อไป part สามแล้วต้องให้ต้องให้ต้องให้พี่ซิวนำเว้ยต้องให้พี่ซิวนำ
แล้ว
part สามจะเห็นผีเป็นหางว่าว
พี่เห็นแล้วพี่ไอตัวที่คลานอ่ะพี่เห็นเต็มตาเลยนั่นแหละน่าเป็นผี part สองโอเคงั้นเรางั้นคลิปหน้าเราไปต่อกันที่ part สามโอเคขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เธอครับในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเย่